คุณสมควรนะวันดีเกษตร
มาดูว่าคู่นี้นะครับ อ่านะครับ ภูตะวันแดง
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบแล้วคู่นี้
นำเงินนี้ชื่อนี้คุ้นๆซุปเปอร์บอล โอ้โห นะครับไปไกลแล้วซุปเปอร์บอล มาภูตะวันว่าไง อ่าจดจดจ้องจ้องกันอยู่ ยกที่หนึ่งนี้อนุญาตให้อ่านทางกัน อนุญาตให้อ่านทาง อ่านใจวัดอาวุธวัดระยะอ่าเพราะว่าเราเป็นคู่เอก
ต้อง ต้องขอบคุณนะหัวหน้าคณะทั้งคู่นะครับ
อ่า
ที่ให้นักมวยคู่นี้มาเจอกันในที่นี่
ขอบคุณนะครับ
ซึ่งในงานศึกวันแทนคุณในวันนี้
โอ้โหแม่ทักทายด้วยหมัดแล้วซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลขวาขึ้นบนมา ไว้ภูตะวัน ถือว่า วงในเริ่มจะเห็นแล้วอาวุธแต่ละคน เริ่มจะออกมาประปรายแล้วในยกแรก
ไปเรียนให้เจ้าได้เรื่อยร้อยหนึ่ง
ภูตะวันแม่ไม่ถึง ซุปเปอร์บอล โอ้แม่ ตัดล่างเลยโอ้โห เจาะยางดูว่ายางใครจะแน่นกว่ากัน
ซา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 หายก
ภูตะวัน ซุปเปอร์บอล เราเป็นคู่เอกจงภูมิใจ ได้ขึ้นเวทีนี้ ให้ท่านผู้ชม อย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตาเอาเข้ามาแล้วซุปเปอร์บอลมาแล้ว แข้งขวา ภูตะวันว่าไง มา อ่านทางอ่านใจกันอยู่ อ้าวนะครับหมดยกที่หนึ่งวางแผนเกมการชกมาในยกสองมาใหม่ พักสักครู่ อนาคตนี้นักมวยเงินแสนเงินล้านรอเราอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นวันลุมพินีวันใหญ่มีโอ้โห น่าจะไปถึง ทั้งคู่ ภูตะวัน มาซุปเปอร์บอลว่าไง อ่ายกสองแล้วเอาหน่อยแล้วเอาแล้ว ป้าวัดอาวุธกันแล้วซุปเปอร์บอล ป้าแล้วหมัดยิงหมัดเข้าใส่ อ่าภูตะวัน ซุปเปอร์บอลไม่ถึง ดูว่าใครจะหนักใครจะแม่นกว่ากัน อาวุธมีทั้งคู่มาเท้าเข้าศอก มากติกามวยไทยนะคู่นี้ ซุปเปอร์บอลเดินเข้าหา โอ้โหรูปหล่อทั้งคู่นะครับหน่วยก้านดีโอ้โหนี่เขาเรียกว่านักมวยดาราครับผม หล่อทั้งคู่ หล่อจะเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใคร มาภูตะวัน ซุปเปอร์บอล ยกสองเลยนะยกสองเลยนะ ยกสองแล้วเริ่มจะอ่านใจอ่านทางกันดูแล้วอ่ะภูตะวัน ก็ยังไม่ออกอาวุธ ที่ชัดเจนที่ว่าแลกกันหนักหน่วงเท่าไหร่นะ เชิงดูเชิง ซุปเปอร์บอลเดินเข้าหา จะทำลายแม่แม่หมัดแล้วก็ตามด้วยแข้ง ภูตะวัน จะคืนยังไง มาซุปเปอร์บอลตามแล้ว ซุปเปอร์บอลป้าเป้าแม่ไม่ถึงดึงหลบไปได้ภูตะวัน สปริงข้อเท้าดีภูตะวันซุปเปอร์บอลประชิดเข้าไปภูตะวันไม่ถึงเหมือนกันโอ้โห มา ซุปเปอร์บอล อ้าวโอ้โหนะครับพับโลกต่างปาก ภูตะวันรับอย่างเดียวไม่ได้ต้องให้ให้เหมือนกันเอาแล้วพับโลกเหมือนกัน โอ้โหนะครับไม่เอาเปรียบกันแล้วไม่โกงกัน ซุปเปอร์บอล ภูตะวัน ออกสายจะออก จะออกอาวุธสายบ้างซุปเปอร์บอล อ้าวหมดยกสองครับ
หมดยกครับหมดยก โอ้ต้องขอบพระคุณนะท่านผู้ชมผู้เชียร์วันนี้ รักใครชอบใครเล่นได้เสียนะคู่นี้ตามสนามวิจารณ์นี่สูสีคู่ขี้มากๆ
อ้าวนะครับว่ากันต่อครับท่านผู้ใหญ่ มาแล้วมาซุปเปอร์บอลเดินเข้าหา ภูตะวันตั้งรับซุปเปอร์บอลอ้าวแม่ไม่ถึงภูตะวันไม่ถึง ตั้งจังหวะกันใหม่สร้างจังหวะกันใหม่ซุปเปอร์บอลก็ออกไปเรื่อยๆนะ โอ้โหนะครับหน่วยการนี้ หุ่นดีนะ ประสบการณ์การชกไม่ต้องพูดถึง ผ่านมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยไฟโอ้โหแม่ ไอ้หมาแม่พับนอกของภูตะวัน ซุปเปอร์บอลเอาคืนยังไง ตาต่อตาฟันต่อฟันอ้าวป้าซุปเปอร์บอลเบิร์ดโอ้โหแม่ภูตะวันได้กินปลาไปสองที ป้าไม่ถึงซุปเปอร์บอล ต้องเอาคืนเสียไปสองแล้ว มาซุปเปอร์บอลเร่ง เร่งเข้าหา ซุปเปอร์บอลออกไปเอาแล้วเอาคืนได้ ภูตะวันว่าไง ต้องลุ้นกันช็อตต่อช็อตนะครับอาวุธนะครับ มาแล้วซุปเปอร์บอล ภูตะวันป้าแล้วซุปเปอร์บอลขวาขวาของภูตะวันคืนคืนไปโอ้แม่ภูตะวันไม่ยอมเสียเปรียบ ซุปเปอร์บอลอ้าวแม่พับนอกของภูตะวัน ซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลเดินขยับเข้าไป ภูตะวันไม่ถึง ซุปเปอร์บอล มวยเดินกับตั้งรับใครจะได้เปรียบเสียเปรียบมา ซุปเปอร์บอลทำทางทำท่าแล้วตีเข้าเข้าคืนภูตะวันซุปเปอร์บอลภูตะวันแยกนะครับกรรมการทศพัฒน์ โสธรพิทักษ์สกุลนะ แยกออกให้ชกกันกลางเวทีมาดูแหวภูตะวันทีบ จิกไปที่ทอง มาไม่ถึงภูตะวัน ขยันออกอาวุธไปเรื่อยๆมาพับโลกป่า ซุปเปอร์บอล ต้อง ต้องให้อย่ารับอย่างเดียว ต้องให้อ้าแม่ถีบยันไว้จิกไว้ทำลายจังหวะของซุปเปอร์บอลทำลายจังหวะมวยเดินด้วยการถีบมาซุปเปอร์บอลไปล็อกวงในเข้าขวา เข้าขวา เข้าขวา เข้าแม่ภูตะวันภูตะวันหมดยกสาม
เอาหมดยกครับหมดยก
โอ้โห นะครับมันไม่ออก กำกึ่งกันมา มาดูว่ายกสี่จะเป็นไงว่าไปต่อ
ยัง เบียดสุดๆเลย
ภูตะวันโอ้โหแมนแล้วซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลขวามา มาภูตะวันขวาคืน แข้งมา โอ้โหอาวุธแม่ ภูตะวันวืดไป ซุปเปอร์บอลเดินเข้าหา โอ้แม่ไม่ถึงแม่ดึงหลบไปก่อนภูตะวัน รู้ทางกันแล้วรู้ทางกันแล้วสามยกรู้ทางกันแล้วยกสี่เอาแล้ว ยกสี่ ท่านผู้ชมอยากกระพริบตามาแล้วซุปเปอร์บอล โอ้โหภูตะวันภูตะวันภูตะวัน ภูตะวันทีบมา ระวังกระจับด้วย มา ซุปเปอร์บอล ภูตะวัน ซุปเปอร์บอลมาแม่ออกลูกนี้โอ้แม่มาแล้วโอ้เทมาเลยโอ้โหเหลี่ยมนี้ภูตะวันนะครับ ล็อกได้แล้วเท มา ภูตะวันว่าไงโอ้แม่ โอ้โหกดทับลงไปสองครั้งว่าไง เอาแล้วภูตะวันใช้เหลี่ยมนี้ ซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลโดนตัดกำลังไปสองครั้งครั้งสองเกี่ยวโอ้เท มานะครับมาดูว่าเหลี่ยมใครจะเหนือชั้นกว่า ภูตะวันยกสี่ซุปเปอร์บอลตามไปแล้วเอามา มาเหลี่ยมนี้โอ้โห เอา ซอยเข่าซอยเข่าเข้าภูตะวัน มาซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลโอ้โห เดินแล้วซุปเปอร์บอลต้องเดิน เดินทำลายจังหวะเอาประสานแข้งปากโอ้โห มาใหม่เดินสร้างจังหวะกันใหม่ใครจะออกเอาไว้ออกแม่ โอ้โห ทีบจิกลูกนี้ไปที่อกหลอกอกอ่ะเอาแม่ โอ้โหทีแบบนี้ตัดจังหวะ ภูตะวันนี่ซุปเปอร์บอลไม่รีรอแล้วมาซุปเปอร์บอลลุยแล้วเอาแล้วตีขวา ซุปเปอร์บอลตีขวา ภูตะวันว่าไง ซุปเปอร์บอลซ้ายตีขวา ตีซ้าย ตีขวาใช้โครงตีขวาภูตะวันโอ้วงในซุปเปอร์บอลโอ้ ติดเชือก เอาแล้ว มาดู เอาแบบที่ไว้เอาหมดยกสี่โอ้โหทำผู้ใหญ่ครับ
หมดยกหมดยกโอ้
ถ้าชกกันดีแบบนี้เวทีไหนก็ยินดีต้อนรับ
เจอกันใหม่อีกครั้งก็คงได้นะคู่นี้
จะมีภาคสองภาคสามหรือเปล่าต้องเก็บภาพนายกสุดท้าย มาวัดกัน มาวัดกัน มาแล้วภูตะวันเดินหาซุปเปอร์บอลมา ภูตะวันเดินเดินบ้างซุปเปอร์บอลตั้งรับ โอ้โหต้องเดินได้ถอยเป็นนะทั้งคู่ เดินได้ถอยเป็น มา ซุปเปอร์บอล ภูตะวันไล่ออกมาน้ำสาดกระจาย มาภูตะวันเดิน เดินประชิดเข้าไปเอาแม่ ยกที่ห้านะครับ ชิงทำคะแนนกัน โอ้โหก็กลัวหลุดกลัวหลวมกันเหมือนกันกลัวหลุดอ่าใครจะหลุดใครจะหลวม มาวัดกันที่ยกห้าเอ้ามา ปากว่าแม่ภูตะวันได้เอาไป ซุปเปอร์บอลเอาบ้าป้าโอ้โหตัดพับนอก มาไม่มืดไปซุปเปอร์บอลภูตะวัน วัดกันดอกต่อดอกนะครับ ป้าภูตะวันออกเรื่อยๆนะครับ ซุปเปอร์บอลไปเหมือนกัน อ่า ภูตะวันภูตะวันซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหซุปเปอร์บอลเอาเอาภูตะวันเอายังไงเอาตัวรอดได้ไหมเอาแม่ซ้ายเข้าเข้าโอ้โห โอ้โหเป็นนาทีของภูตะวันหรือเปล่ามาลุ้นกัน ช็อตต่อไปช็อตต่อไป นะครับใครจะเข้าตากรรมการใครจะเข้า ใครจะเข้าตามาไปต่อ ซุปเปอร์บอลภูตะวัน โอ้โหนะครับหนูแม่ กำกึ่งกันเหลือเกินคู่เอก มาไม่ถึง ภูตะวันซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลสร้างจังหวะกันใหม่ทั้งคู่สร้างจังหวะอ้า
หมดยกสุดท้ายโอ
ว เอาแล้วนะครับวัดกันที่คะแนนแล้วขอโทษขอโพยกันแล้วนะครับนี่นะครับสมเป็นยอดนักสู้ยอดฝีมือคู่เอกของคืนนี้จริงๆ
้ ไปที่น้ำเงินนะน้ำเงิน
คะแนนจะเป็นยังไง น้ำเงินนะ